สวัสดีค่ะ หนูนางสาววรรณวรามินุชนาถรหัสนักศึกษา หกศูนย์ศูนย์สองสี่ศูนย์สอง ค่ะ สำหรับธีมงานในวันนี้นะคะ ก็คือสงกรานต์ที่หายไปค่ะ ซึ่งสงกรานต์แต่ละทุกปีของครอบครัวหนูอะค่ะ ก็คือจะมีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ครอบครัวญาติญาติสหายที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะ กลับมารวมตัวกันค่ะ เพื่อจะมา รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งหนูก็เลยใช้ จุดหลักจุดนี้มาจัดเป็นโต๊ะอาหารค่ะ ซึ่ง prop ตรงกลางตรงนี้ของหนูนะคะ หนูก็เลยได้เอาไว้เป็นถ้วยที่เอาไว้สำหรับรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ โดยมีถ้วยที่เอาไว้ตัก แล้วก็ มีกรวยแล้วก็มีพวงมาลัยที่เอาไว้ให้สำหรับผู้ใหญ่ค่ะ พร้อมสำหรับสี่ที่นะคะ แล้วก็อาหารสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเมนูกุ้งเผาค่ะ แล้วก็ต้มยำกุ้งค่ะ แล้วก็ผัดผักค่ะ ซึ่งจะทำให้รู้สึกว่าดูเป็นไทย มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ส่วนจานที่หนูใช้นะคะ ก็จะเป็นจาน ลายเบญจรงค์ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ส่วนจานที่เป็นจานที่เอาไว้ตักกับข้าวกินนะคะ หนูใช้ให้มันดู modern ขึ้นมานิดนึงค่ะ เพื่อให้มันดูมีทันสมัยนิดนึง ดูแบบไม่ได้เป็นไทยจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นค่ะ สีที่เลือกใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือจะมีสีชมพู สีขาว แล้วก็สีแดง แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีไม้เป็นหลักค่ะ แก้วที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นแก้วสำหรับดื่มน้ำเปล่าค่ะสำหรับสีที่ค่ะ ค่ะ หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ